อ่ามาดูข้อนี้กันบ้างนะคะ เราจะเอาข้อที่แบบมันก้ำกึ่งเนาะนะคะ อย่างเช่นคำขึ้นต้นคำลงท้ายในหนังสือราชการกรณีเขียนถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือข้อใดนะคะ เพราะเรากำลังจะเลือกตั้งเล็กๆเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ข้อนี้สักหน่อยนะคะ กอไก่บอกว่ากราบเรียนแล้วก็ขอแสดงความนับถืออย่างยิ่ง ขอไข่เป็นกราบเรียนแล้วก็ขอแสดงความนับถือ ขอควายเป็นเรียนกับขอแสดงความนับถืออย่างยิ่ง งองูเป็นเรียนแล้วก็ขอแสดงความนับถืออ่ะให้เวลาคิดก่อนนะคะ ถ้าดูคำขึ้นต้นกับคำลงท้ายที่เราจะใช้กับสสเนาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เราก็คงจะอืมเราคงจะไม่ใช้กราบเรียน เพราะว่าเอ่อกราบเรียนเนี่ยต้องเป็นแบบที่เราแบบนับถือมากๆนะคะ อาจจะแบบประธานอาจจะแบบท่านผู้หลักผู้ใหญ่ประธานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเราจะใช้คำขึ้นต้นกราบเรียน แต่ถ้าสสเฉยๆสสบางบางคนเนี่ยนะคะ เราก็ใช้แค่เรียนก็พอนะคะ หรือว่าคำลงท้ายนะคะ ก็ใช้เพียงแค่ขอแสดงความนับถือก็น่าจะเพียงพอแล้วอ่ะนะคะบางคนอาจจะแบบเดาค่ะ งองูค่ะเดาครับอะไรเงี้ยนะคะ เป็นแบบเอาแค่เราไม่ใช่แบบผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นแบบว่าอ่าอ่าสมมุติว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่าอย่างประธานสภาประธานอะไรเงี้ยที่ท่านเป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่เราคงจะใช้กราบเรียนแล้วก็ขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นแค่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นสสบางคนก็อาจจะอายุน้อยกว่าครูแปมด้วยซ้ำอะไรเงี้ยนะคะ คือด้วยคุณวุฒิวัยวุฒิอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะใช้เพียงแค่เรียนกับขอแสดงความนับถือก็พอนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นข้ององูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าใครตอบงองูเหมือนครูแปมบ้างงองูนะคะ